สองพระหัตถ์เพื่อราษฎร ทุกวันนี้ชาวบ้านคุ้งตะโนด ตำบลเขาแดง อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยังคงเล่าสืบเนื่องกันมาถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรที่ถ้ำต้นไทร อำเภอกุยบุรี วันนั้นมีเรื่องราวที่ตราตรึงอยู่ในความรู้สึกของพระสกนิกรของพระองค์ที่มาเฝ้ารับเสด็จ ครอบครัวของนางชุบยอดแก้วและหลานสาว ชื่อนางสำลี พากันมาเฝ้ารับเสด็จ ทั้งๆที่นางสำลีท้องแก่ใกล้คลอด และนางชุบ รู้สึกปวดท้องอย่างหนัก สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเข้ามาจับตัวนางชุบ ตรัสถามว่าเป็นอะไร ทำไมหน้าเหลืองๆ นางชุบตอบว่าปวดในท้อง สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงตรัสเรียกหมอมาตรวจดูอาการนางชุบ แล้วพระองค์ก็ทรงวิทยุหาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ครู่เดียวพระองค์ก็เสด็จมาสั่งให้นำนางชุบขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปโรงพยาบาล นางชุบยังพูดด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณว่า ถ้าทั้งสองพระองค์ไม่ได้เสด็จมา นางชุบก็ตายไปแล้วแต่วันนั้น และวันรุ่งขึ้น ทรงโปรดให้เฮลิคอปเตอร์นำนางสำลีไปส่งโรงพยาบาลเพื่อทำคลอดเนื่องด้วยนางสำลีสุขภาพไม่ดีนัก นับแต่ต้นรัชกาล นอกจากพระราชทานหน่วยแพทย์ให้รักษาราษฎรในท้องถิ่นต่างๆแล้ว พระองค์ยังทรงอนุเคราะห์ทหารตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพจากการต่อสู้เพื่อป้องกันประเทศ พระมหากรุณาธิคุณนี้ช่วยดับทุกข์ร้อนให้กับผู้คนมากมาย บางครั้งมิใช่เพียงแค่บรรเทาทุกข์ทรมาน แต่หมายถึงการรอดพ้นจากความตาย พระองค์ได้ทรงช่วยเหลือราษฎรผู้เจ็บป่วยจำนวนมากมาย คนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณว่า เหมือนชีวิตได้เกิดใหม่อีกครั้ง